สบายดี สวัสดี วันนี้มาเจอกับสอง Ling สาวลาวเนาะ มื้อนี้ Ling สาวลาวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ เบิ่งสภาพบรรยากาศฝนตกน้ำท่วมอยู่ที่ประเทศเวียดนามเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ว่ารุนแรงที่สุดเนาะ ตั้งแต่หลายสิบปีมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อเนาะ บ่เคยเห็นว่าน้ำท่วมขึ้นขนาดนี้ ฝนตกรุนแรงพู้นพี่น้อง เสียงฝนตก อันนี้ทุกคนสิสงสัยว่าแม่นหยังเนาะ อ่า อันมุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กั้นทางเข้าห้องย้านยุงมันเข้ามาขบ <laughs> ยามฝนจั่งซี้แมงไม้แฮ่งหลายพี่น้อง โดยเฉพาะแม่นแมงน้ำกรดหั้นพี่น้อง มันมาเฮ็ดให้เราเปื่อยเห็นบ่คือคอ Ling เป็นดำดำอยู่นี่ มันถูกแมงน้ำกรดเนาะ มันกัดแล้วมันก็เปื่อยหั้นน่ะ นั่นแหละ แม่ Ling สาวลาวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าฝนตกน้ำท่วมทางอยู่ประเทศเวียดนามจะเป็นแบบใดเนาะ โดยเฉพาะแม่นอยู่เว้เนาะ พายุเข้ามามื้อหนึ่งเป็นเท่าใดหน่วยเนาะ บ่แม่นว่าสิอยู่แต่ประเทศเวียดนามเนาะ ลาวเราอัตตปือภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบ ผลกระทบคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ Ling สาวลาวสิพาพี่น้องออกไปล่าเบิ่ง <laughs> บ่แม่นหยังดอกมื้อนี้ Ling บ่มีของกินเนาะ เพราะว่าของกินที่กักตุนไว้หมดแล้วพี่น้อง หมี่ก็หมดแล้ว ไข่ก็หมดแล้ว ฉะนั้น Ling จะไปตลาดว่าตลาดจะมีคนขายบ่ และจะมีหยังเนาะ สิเป็นแบบจั่งใดเนาะ พี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งในมื้อนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้ Ling สาวลาวแหน่เด้อ ช่วงนี้แบบว่าโรงเรียนก็ได้พักเนาะ ก็มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปเรียนมื้อแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าฝนตกญ้อนว่าน้ำท่วมเนาะ ไปบ่ได้เนาะ ก็เลยให้อยู่เรือนอยู่ซานเพิ่นว่า มื้อนี้ Ling สาวลาวก็สิพาทุกน้องพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ เห็นฝนตกน้ำท่วมสิคิดฮอดบ้านเราเด้ <laughs> เออ นั่นย่างทางฟุตบาทเดะนี่ นั่นหนทางมันก็บ่สูงปานใด ทางนี้มันก็สูงหน่อยหนึ่ง กำลังย่างไปตลาดหาแนวกิน ฝนห่วยห่วยแหน่แต่น้ำยังท่วมมันสิค่อยค่อยลง ร้านกาแฟเปิดเฉยว่ะ มีแต่เรือนคนรวยรวย
ในเหือนนี่ตะกี้เขาท่าปิวเลยนะ
เออ คันยามมันเฮ็ดแบบมันหลังยังปลิว
จะเอ็ดไปตรงนี้ไปกินแค่
<laughs> มีแต่เรือนคนรวยรวย หมดนี่ ย่างทางฟุตบาทได้ หอบปีนี้แห้งสุดๆแห้งกว่าทุกปี คนขี่รถน้อยเดียวมีแต่คนย่างเพราะว่าหนทางท่วม ย้านน้ำเข้าท่อรถ รถใหญ่ก็มาจอดจุ่มกันอยู่นะ หัวเรือนอยู่ไหน
ตอนนี้
อืม เข้าเรือมาหยังนี่ เออ โอ้ยคือสิแพงมาขายอยู่นี่กุ้ง กุ้งเขาคือสิแพงขนาด โอ้มา
หัว
เอามาขายจนครัวเลย เออ เออเออแม่นแหละเฮือนทางนี่ มันท่วม ปะทู แถวนี้มันเขาเด้น้ำมันเขา หัวเฮือนต่ำหั้นแหละเด้คือจังซั่นแหละ อยู่ในเกาะหั่นเพิ่นผู้เดียวฮะ เฮือนผู้เดียวในเกาะ หาสายคน ใครก็ไปตลาด Ling กำลังย่างฮอดครัวพี่น้อง เพราะว่าของกินกินข้าวเนาะกินข้าวบ่มีต้มไข่กับ อู้รถใหญ่บ่ อู้รถบักใหญ่นี่ คนทางคนย่างขี่บ่ไหวเนอะ เอามาออกมาอีก
อ๋อในไปตลาด
ใครออกมาขายยามนี้ขายดี อาศัยขายราคาแพงได้ยามนี้ ไปตลาดมียานบ่ทันยานของเบิดมาก็พอปานนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งเนาะ โหนับ หาของกินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ กำลังสิฮอดตลาดแล้ว คนก็มาหลายพี่น้อง ยังอีกหน่อยหนึ่งวิทย์หัวก็ฮอดตลาด แล้วพี่น้องตลาดใกล้ฮอดแล้ว เฮ้ย ย้านบ่ทันก็ซื้อของเราสิกินเป็นกิน ย้านบ่ทันเด้พี่น้องเอ้ย มันก็สิยังหลายอยู่ แต่มันก็แพงเนาะ ซื้อได้แต่ซี้นหมูกุ้งปลาหมึกแห้งแพง ฝนตกดินลงเรื่อยเลยอยู่ ขายเครื่องพี่น้องเอ้ยใส่รถถอกลิ้นโหมาขาย เพราะว่าอันเข้ามาแต่ไกลเด้อทะเลห่างจากนี่ก็สิบกว่าหลักเนาะ เขาจะเอาเครื่องมาขาย ใส่รถคันบักใหญ่ขี่ไวย้อนว่าฟ้าวมาขายเครื่องมันสวย นี่ปลา ปลานี่บ่เคยกิน รถขายปลา
บ่ตกเลยบ่ตกเลย
เห็นว่ารถขายปลานี่
เออระวังรถเข้าไปไกลรถเขา
ปลาผักบุ้งเบิดแต่ก็บ่จัก เฮ้ยปลาคอก็มี นี่ปลาคอ กะ Ling บ่ค่อยกินปลาอยู่เวียดปานใด ซื้อมักเสเวอร์มาขัวพี่น้อง เอาซีนหมูนี่ เอาซีนหมูจะหาซิบซีนหมูขาวๆหรือซีนหมูเก่า นี่คือซีนหมูแช่แข็งบ่ล่ะนี่ แต่ปกติเอาไว้เขาบ่ได้ขาบ่มันนี่แฮงฟ้าวขาตัว
ไหน
ผักกาดทองตุ้ง
นี่นี่ลำบางของเรื่อง
ซีนหมูนี่ โอ้ย นี่ก็นำท่วมไปบ่ได้ขึ้นมาขายอยู่โป่งพี่น้อง ฝนก็แห้งแห้งแห้งแล้วมัน นี่ซีนหมูหั่นนี่คือว่าใหม่แน่ ซีนหมูซีนหมูเก่าแน่แหละ
มันอันนั้น นี่เด้ตัวใหม่ๆ มันมีตัวนั้นแน่
เออมันมันมีใหม่ๆแน่
มันมีเบือกกันแน่ไปสี่เอาโลด
เออ ซีนหมูกับเก่าแน่ใหม่แน่ปนกันพี่น้องเอ้ย น้ำกระท่วม เอาซีนหมูจักสามสิบบ่
โลเท่าไหร่
หรือเอาห้าสิบเอาน้ำจุกดิ
อ่ะ เอาสิ
รถเรามาแต่ไกลแต่กวงทีดี เพื่อในการเดินทางสบาย ฮะ แบบคือสิไปคือสิไปลบค่ะแต่เอามีไปยายให้คนพวกนักเรียนก็ออกมาหาตลาดซื้อของกินของยา ได้ซีนหมูได้บุญได้พัก โอ้ยมุ้ยเอว ไอ้มุ้ยยางทางนั้นได้หลายเด้อมันจึงต้านแบบ อ๋อ Ling กะแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง Ling ก็ขัวบรอกโคลีกับ อ่าต้มจืดผักปังเนาะพี่น้องเนาะใส่ไข่ บาย คือสิกินเบิดมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Ling สาวลาวบ่ฮู้ว่าน้ำจะท่วมฮอดมื้อใดของกิน Ling สาวลาวจะอยู่ได้ฮอดมื้อใดเนาะ Ling ก็ซื้อมาได้เล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่า ปันคนอื่นซื้อนำเนาะ <laughs> เพราะว่าหมู่กำลังไปนำหลังหลายคนกันเนาะหอพักเนาะ บ๊ายบาย